กราบสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับเอาไงไอ้หมอนะครับวันนี้ยังอยู่กับค่าย Playmatic เหมือนเดิมครับกับ Gates of Aztec นะครับหรือหนุ่มถ้ำที่เรารู้จักกันในนามหนุ่มถ้ำในเมื่อเราไม่ใช่เล่นสาวถ้ำเราก็มาหนุ่มถ้ำวันนี้เรามีงบมาประมาณตีสักห้าพันแล้วกันตะกี้ผมกดผิดไปทีนึง <laughs> โอเควันนี้เราจะมาดูว่าเราจะเริ่มกันที่ไม้ สองพันไปเลยหมอจัดให้หมอว่าหมอลุยเดี๋ยววันนี้เฮงๆหน่อยเว้ยจัดไปครับสิบห้า free spin สำหรับหนุ่มถ้ำพ่อหนุ่มถ้ำโอเคเสียงมันดังไปผมแป๊บนึงตั้งเสียงมาโอเคอุ้ยคูณสี่ไม่ได้นะคูณห้าไหลๆหน่อยมั้งคูณห้าโอ้ไปต่ออีกสิบหมุนขอรั่นๆหน่อยไม้แรกขอเปิดดีๆหน่อยไม้แรกคูณห้ามีต่อไหมไม่มีคูณเจ็ดคูณสิบสองโอเคไปต่อครับอืมหกหมุนนะต้องมาหน่อยอุ้ยโอเคได้ต่อไหมโอเคไม่มีคูณสิบห้าหกร้อยเมกาไปก่อนหนึ่งดอกอ่ะอืมเหลืออีกสี่หมุนเราจะได้ทุนคืนไหมเนี่ยไม้แรกคูณสองโหมันไม่ค่อยมีคอมโบเลยนะเฮ้ยไหลๆไปลูกชายอืมสิบเจ็ดโอเคหนึ่งสองสี่หนึ่งก็เท่าทุนนะไม่รู้จะกำไรถ้ากำไรสี่สิบหกบาทอ่ะโอเคก็โอเคเดี๋ยวจะซ้ำกันอีกไม้หนึ่งเลยนะครับเอารีบไปรีบมาหนุ่มถ้ำทรงกำลังดีซ้ำไปเลยโอ้ยขอดื่มน้ำนิดนึงวันนี้คอแห้งแปลกๆมีคนแนะนำมานะสำหรับเกมนี้หมอก็เลยมาเล่นให้ดูนะครับว่ามันสมคำร่ำลือหรือเปล่าแต่หมอดูทรงแล้วน่าจะไม่ค่อยร่ำลือเท่าไหร่นะใครเขาร่ำลือวะหืมหน้าเขียวไม่ครบเหรอตะกี้โอ้โหว่าวยับยับเลยพอบอกผมคำร่ำลือโอ้โหเฮ้ยเกินไปปะเนี่ยพนมโอ้ยับเลยว่ะไม้เนี่ยโอ้ยับแม่ยับนะคูณเก้าคูณสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ดโอ้ โอ้โห เอาดีๆ โอ้ไม้นี้เจ็บหนัก เพื่อน โอ้โห เจ็บหนักเกิน เออ เรา สองแปดนะ เราล้างกระดานก่อน เราออไปเลยไม้สุดท้าย ล้างกระดานแป๊บ ให้มันมีทรงหน่อยให้มันมีทรงหน่อย ไม่เห็นภาพเลยนะ ไป ออินครับท่านผู้ชม หมอว่าเราต้องมาแล้วไหมเนี่ย หมอ ขอให้เป็นอย่างนั้น วันนี้เราจะไม่เจ๊ง หมอจะไม่เจ็บ คอมโบไหลๆหน่อยลูก เยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อย อืม พวกหน้าใหญ่ๆอ่ะ โอ้โห ว้าว ว้าวอีกแล้ว เริ่มมีกลิ่นนะ หมอว่ามันเริ่มมีกลิ่นแปลกๆนะ อุ้ยหน้าแดง หน้าแดง หน้าแดงได้ไหม โอเค มีอีกไหม แต่ไม่มีตัวคูณนะ โอ้โห เสียดาย คูณสอง โอเค เอเต็มกระดาน คิวไปต่อ มีอีกไหมหน้าเขียว หน้าเขียวตัวนึง คูณน้อยอะดิ โอ้โห ตอนตัวหนักๆมาก็ไม่มีตัวคูณ เนี่ย พอมีตัวคูณก็ไม่ได้ใช้อะไรวะเนี่ย โอ้โห ว่าวยาวเลยว่ะ เอาดีๆ หน้าเขียว ไม่ แปดคูณสิบ ก็เก้าร้อยก็ ก็ยังเจ็บอยู่นะ โอ้โห เจ็บเลย เราซื้อไปเท่าไหร่ สองแปด ขาดทุน อ่ะ สองร้อย อีกหนึ่งไม้แล้วกันครับท่านผู้ชม จะรู้ว่าจะได้ไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ไป โอ้โห วันนี้ วันนี้นี่ตั้งแต่เช้าแล้วนะ ทรงผมแม่งไม่มีเลยว่ะ เท้าก้าวขาข้างไหนวะออกจากบ้าน โอ้โหดูดิ เฮ้ยเอาดีเพื่อน โหหน้าใหญ่ไม่ได้เหรอตะกี้ โหมีกลิ่นจัดๆเลยวะ กลิ่นไม่ค่อยดีเลย โอ้ ไม่มีคูณด้วย โอ้โหเหลือห้าหมุนถือว่าแย่ว่ะ เช่แล้วทำไมใครใครเขาบอกดีวะเนี่ย โอ้โห no picture ไม่เห็นภาพเลย โอ้โหถามจริง โอเคครับ ก็เห็นกันแล้ว จำแล้วก็อย่าเอาไปทำตาม โอ้โหอะไรวะมันไม่มีทรงเลยนะ เพเมติกมันได้เป็นบางเกมจริงเหรอผมว่าแม่ง โอเคครับไงก็สำหรับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ดูแล้วก็อย่าเอาไปทำตามนะครับอย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามช่องเอาไงไอหมอ Channel ใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ว่าจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งโอ้พี่มาตอนนี้ว่ะเฮ้ย โอ้จะจบคลิปเดี๋ยวมาแตกนอกนะ โอเคก็ได้ติดไม้ติดมือนิดหน่อย งั้นขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้ากับ เอาไงไอหมอ บาย